ตัวใหญ่ๆแม่งอันนี้
โอ้ยกล่องชกหนูไหมอ่ะ เสร็จแล้วเราก็กินใช่ป่ะ
คุณโยนทุกโยนเลย
เราไม่เอามีดมา
โยนไปไกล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 มันอยู่ใกล้หมด ไม่ต้องกลัวนิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆไม่นี่หรอก
ยังไม่ได้มันไม่โฟกัสพี่บาสมันซูมไปอ่ะ ลงได้ยังเนี่ย
ตัวหลังอ่ะไม่อยากกินอ่ะ
ลิงกระหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับแห้งแล้ง ลิงกระหายมากเลยเราต้องเอาแตงโมมาให้
มันไม่ถูกกันละ
ไม่ว่ายไปฝั่งเลย
ไม่เขาบอกมัน
ใช่ครับ
สร้างพฤติกรรมให้มันแบบว่า มันไอ้นี่ไงเราบางคนเขาไม่รู้เขากลัว
ใช่ครับ นี่ผมว่ามัน หมดแล้ว กินคนเดียว หมดแล้ว
ร้าน ร้านหาดนวล ว่าเจ็ดโมง
ถ้าอุ้มมันไหน
หนูก็ให้ลงก็ไม่ลงอ่ะ
อย่ามันอ้าปากก็
พี่หวาน
ยิ้มไม่ยิ้มยิ้ม หอมแก้มลิงหน่อยดิ โอ้แม่ลิงกลัวลิงเว้ย